สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Thaninthrachannel ค่ะ วันนี้เก่งจะมาแนะนำวิธีการทำความสะอาดเครื่องประดับนะคะ เมื่อเครื่องประดับที่เราซื้อมาเริ่มหมองเนาะ ยังไงแต่ก่อนที่จะไปดูกันฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ โอเคค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ โอเคค่ะ อันนี้เก่งจะมาบอกวิธีเนาะเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการดูแล เครื่องประดับแบรนด์เนมเนาะเก่งเนี่ยที่เก่งใช้เป็นประจำก็จะมีนาฬิกาตัวนี้เนาะแล้วก็เป็นเลส Gucci เนาะอันนี้เก่งได้มือสองมาจากญี่ปุ่นนานแล้ว แต่พอใส่ไปใส่มาก็เริ่มหมองเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็น แหวนเป็นเพชรประกบเนาะราคาไม่ได้แรงมาก แต่ว่าอันนี้เก่ง บางครั้งเนี่ยเวลาเก่งใส่แล้วว่าเก่งก็จะใส่เลยไม่ได้ทำความสะอาดเนาะก็คือเราก็เลยเอาออกมาทำความสะอาดนิดนึงเนาะช่วงวันว่าง โอเคค่ะ อันนี้ที่เก่งจะใช้ก็จะมีเป็นน้ำเปล่านะคะ ผสมน้ำยาล้างจานเนาะน้ำยาล้างจานนะเก่งแนะนำให้เป็นซันไลท์ดีกว่าเนาะแล้วก็เป็นแปรง ตัวนี้นะคะ ผ้าแห้งเนาะผ้าแห้งสะอาดที่สามารถ ซับ เครื่องประดับได้นะคะ เวลาที่เราทำความสะอาดไปแล้วเนาะ โอเค อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ จะเห็นว่า สีของเครื่องประดับเนี่ยมันค่อนข้างหมองเนาะไม่เป็นประกายเท่าที่ควร เก่งก็เลยจะเอามาทำความสะอาดนะคะ โอเคก็เอาตัวนี้เนาะจุ่มลงไปในน้ำยาล้างจานที่เราผสมมาแล้วนะคะ แล้วก็ขัดทำความสะอาดแบบนี้เลยเนาะ แปรงสีฟันเนี่ยแนะนำให้เป็นแปรงขนอ่อนนะคะ แล้วก็คือขัดทำความสะอาดด้านหลังด้วยนะคะ เพราะว่าพวกสิ่งสกปรกพวกคราบฝุ่นนี่แหละมันจะไปติดอยู่ด้านหลังเนาะ จริงๆแล้วว่าอันนี้เก่งก็อยากถอดมาทำความสะอาดเนาะแต่อันนี้เป็นแหวนแต่งงานก็คือใส่มา15 ปีแล้วอะค่ะแล้วก็มันถอดไม่ออกแล้ว เราอาจจะขัด บนมือเราไปเลยเนาะ อันนี้นะคะ แล้วเราก็ มาจุ่มน้ำเปล่าอีกทีนึงเนาะ แล้วก็ซับให้แห้งนะคะ อาจจะใช้ไดร์เป่าผมช่วยก็ได้นะคะ อันนี้เห็นไหมเอ่ย เป็นวิ่งขึ้นมาเยอะเลยนะคะ มีความเงา มีความชายขึ้นมาเยอะเลยเหมือนของใหม่เลยนะคะ ถ้าเทียบกับครั้งแรกนะคะ ก่อนที่เราจะขัดเนาะ โอเค แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นเลสของ Gucci เนาะ เก่งจะแช่ไว้สักพักหนึ่งเนาะเพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างหมองเยอะหน่อย อันนี้เก่งจะขัดให้ดูแค่ครึ่งหนึ่งก่อนเนาะให้เห็นความแตกต่างนะคะโอเคเห็นไหมเอ่ย ฝั่งนี้นะคะก็คือมันจะเงามันจะใสขึ้นเยอะเลยเนาะ แล้วก็ตัวนี้ยังไม่ได้ขัดนะคะเห็นไหมมันจะหมองแล้วก็มันจะ ค่อนข้างหม่นนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปขัดกันให้หมดเลยเนาะอันนี้เห็นความแตกต่างชัดเจนมากเลยค่ะ โอเคค่ะเห็นไหมเอ่ยใหม่วิ่งเลยนะคะอันนี้ ก็เหมือนได้เครื่องประดับใหม่ไปเลยเนาะ แล้วก็ตัวเนี้ยถ้าตัวเนี้ยตัวหน้าปัดอะเนาะก็คือใช้เป็นคอตตอนบัดนะคะส่วนที่มันเป็นส่วนเล็กๆกันเนาะ ใช้เป็นคอตตอนบัดจุ่มได้นะคะ จุ่มแล้วก็ขัด เก่งจะไม่ใช้พวกน้ำยาขัดโลหะเนาะเพราะว่า เราไม่รู้ว่าโลหะมันเป็นยังไงเก่งกลัวมันจะหมองนะคะ เก่งจะ ถ้าสมมุติว่ามีเวลาว่างอย่างเงี้ยค่ะเก่งก็จะเอาเครื่องประดับออกมาทำความสะอาดเนาะ เวลาเราใส่มันจะได้ไม่หมองมาก อันนี้ด้านหลังจะมีรอย เยอะเลยเนาะรอยเหงื่อและรอยคราบสกปรกนะคะ เห็นไหมเอ่ยคราบตรงที่ยังไม่ขัดเนาะกับตรงที่ขัดแล้วเนี่ยก็คือจะต่างกันเลยนะคะ เราก็ใช้ผ้าสะอาดซับนะคะ แล้วก็ขัดวนอีกรอบหนึ่งเนาะ นี่นะคะเงาขึ้นเยอะเลยเนาะเห็นไหมเอ่ย จริงๆแล้วมันเป็นแค่จุดเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าเราทำความสะอาดแล้วเนี่ย เวลาเราเอาไปใช้งานแล้วโดยรวมมันจะสวยขึ้นเยอะเลยนะคะ นี่เก่งขอเอาแปรงขัดตามร่องโลโก้หน่อยเนาะ เพราะว่ามันเป็นแบบสแตมป์ตัวโลโก้ลงไปในเนื้อโลหะเนาะฝุ่นมันก็จะติดตามตัวอักษร โอเค อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ชิ้นที่3ชิ้นที่4ก็นิดเดียวเองตรงหัวเข็มขัดนะคะ เป็น Hermes นะคะ ตัวเนี้ยมันเริ่มหมองเนาะ เก่งจะใช้ เป็นการใช้ผ้านะคะ ผ้ากับคัตตอนบัดเนาะ เพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นหนัง ถ้ามันโดนน้ำเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีปัญหานะคะ แล้วก็ด้านหลังเห็นไหมเอ่ย ด้านหลังมันก็หมองเนาะ โอเคนะ เห็นไหมเอ่ย เสียเวลานิดเดียวเองนะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็ สามารถมีเครื่องประดับที่เหมือนใหม่ได้เลยเนาะ ไอตัวสายนาฬิกานะคะ มันเป็นหนังแก้วเนาะ มันมีความหมองนิดหน่อย เก่งก็จะลงตัวนี้นะคะ เป็นแลคโพลิสเนาะ อันนี้เดี๋ยวเข่งขอเช็ดตามซอกหน่อยเนาะ อันนี้เราเสียเวลานิดหน่อยเองเนาะทำแล้วก็เราได้เครื่องประดับที่ว่าเงางามเหมือนใหม่กลับมานะคะ ค่ะเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการเคล็ดลับการดูแล Jewelry หรือ accessory แบรนด์เนมเนาะอันนี้ก็คือรวมไปถึงเครื่องเพชรเครื่องพลอยนี่ก็คือใช้ได้เหมือนกันเนาะยังไงเพื่อนๆคนไหน มีความเห็นยังไงหรือมีข้อเสนอแนะนะคะ เกี่ยวกับการดูแล Jewelry นะคะอีก ที่แตกต่างไปจากวิธีที่เก่งมาแนะนำก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาแนะนำกันได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย